ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปของแนวทางของดาวโจนส์วัน ที่ 17 ธันวาคม 64 นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปเช่นเดิมนะครับผมฝากคำเตือนไว้ให้เพื่อนๆก่อนเช่นเดิมนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับแนวทางย้ำเสมอนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับ ชมคลิปใหม่นะครับ ทั้งเก่าและใหม่นะครับฝากกดถูกใจกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ ในส่วนของ แนวทางวันนี้นะครับ ดาวโจนส์นะครับผมคำนวณได้ที่ 7 กับ 8 นะครับ ผมฟันให้ไปที่ 7 นะครับ ชุดคู่ 7 ก็จะเป็น 71 นะครับ 72 73 แล้วก็ 75 นะครับ ชุด คู่ 8 ก็จะเป็น 81 นะครับ 82 83 แล้วก็ 85 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ก็จะได้ที่ 175 275 นะครับ แล้วก็ 572 นะครับ เหรียญ3ตัวมา 1-2 ตัวนะครับได้ไปที่ 2 9 และก็ 5 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับผมฟันให้ไปที่ 75 นะครับแล้วก็ 72 นะครับ ในส่วนของ 3 ตัวนะครับผมฟันให้ไปที่ 572 นะครับ อันนี้ในส่วนของดาวโจนส์นะครับต่อไปนะครับเป็นดาว VIP นะครับ ผมคำนวณได้ที่ 8 กับ 9 นะครับ ผมฟันให้ไปที่ 9 นะครับ ชุดคู่ 8 ชุดคู่ 8 ก็จะได้ 86 นะครับ 87 88 นะครับแล้วก็ 89 นะครับ ชุดคู่ 9 ก็จะเป็น 96 97 98 แล้วก็ 99 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับก็จะได้ที่ 296 399 นะครับ แล้วก็ แล้วก็6 9 6 นะครับ 2 ตัวนะครับผมให้ไปที่ 96 นะครับแล้วก็ 99 นะครับ 3 ตัว ผมฟันให้ไปที่ 296 นะครับ ในส่วนของดาว VP นะครับผมให้ระวัง เบิ้ล หามไว้นะครับ มีสิทธิ์มาได้ 50% นะครับ ในส่วนของเด่น 3 ตัวมา 1-2 ตัวนะครับ ก็ได้ไปที่ 2 6 และก็ 9 นะครับ ก็เพื่อนๆสมาชิกสังเกตดูว่าเด่นจะมาชนที่ 9 นะครับ เดี๋ยวเรามารอชมผลวันนี้นะครับว่าจะ มาตามนัดหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงเมื่อวานของแนวทางวันที่ 16 นะครับผมต้องขอโทษเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปลงให้นะครับ ทำไม่ทันจริงๆนะครับ ยังไงต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาตามกัน ต่อของ วันนี้นะครับ ก็สำหรับแนวทางของดาวโจนส์นะครับ ของวันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม 64 ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ถ้า แนวทางเดินดีผมก็ ดีใจกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับแต่ถ้าผิดพลาดหรือ ผิดพลาดประการใดนะครับยังไงก็ ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับยังไงฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำแนวทางใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ